ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดนารายณ์นิกายาราม วัดที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่า วัดเหล มีความเกี่ยวพันกับความเป็นมาของเมืองตะโกรา ซึ่งเชื่อกันว่าคือชื่อเดิมของเมืองตะกั่วป่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักฐานที่ระบุถึงการเผยแพร่วัฒนธรรมของอินเดียมาสู่ภูมิภาคนี้ จากวัตถุโบราณมากมายที่ค้นพบ โดยมีเทวรูปจำลองของพระนารายณ์ พระลักษมี และนางสีดา ถือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญเลยทีเดียว ซึ่งองค์จริงนั้นอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต นอกจากนี้ยังพบศิลาจารึกอายุประมาณ 1,300 ถึง 1,400 ปี ที่ขุดได้บริเวณยอดเขาเรียงอยู่กันภายในวัด โดยรูปสลักเหล่านี้มีความสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองตะโกรา เทวรูปพระนารายณ์องค์จำลองนี้เป็นศิลปะอินเดียแบบปัลลวะตอนปลาย อันเป็นรูปแบบที่นำเข้ามาทางภาคใต้พร้อมกับวัฒนธรรมอินเดียในช่วงปีพุทธศักราช 1100 ถึง 1,300 ทั้งยังมีโบราณวัตถุชิ้นส่วนของเทวรูปต่างๆ เช่น พระกรซ้ายของพระลักษมี ชิ้นส่วนชายผ้าทรงพระนารายณ์ และรูปศิวลึงค์ทำด้วยศิลา นอกจากนี้ยังพบเทวรูปหิน พระพุทธรูป ชิ้นส่วนโบราณวัตถุต่างๆ ทั้งหมดนี้เก็บรักษาอยู่ในบริเวณศาลาวัด หากท่านใดผ่านไปผ่านมา สามารถกราบนมัสการบูชาองค์เทพพระนารายณ์และเทวรูปต่างๆที่อยู่ในวัดนี้ได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่